โควิด เราจะฉีดวัคซีนเป็น ประเทศสุดท้ายในเอเชียแล้วก็จริงไหมอ่าจริงคุณไปเปิดดูในไลฟ์สดผมหลายหลายเดือนก่อน ผมบอกว่าเราจะเป็นประเทศสุดท้ายที่จะฉีดวัคซีนครบ ในโลก ใกล้จะเป็นจริงแล้ววันนี้ใกล้จะเป็นจริง ประเทศอื่นเขาเปิดประเทศกันหมดแล้ววันนี้เปิดประเทศหลายประเทศแล้ว นะครับบางประเทศประเทศใหญ่ๆนี่เขาก็เปิดเป็นเฉพาะเป็นรัฐ ประเทศเรายังตายไม่หยุด ฆาตกรรมไอ้ฆาตกรต่อเนื่องที่ชื่อลุงตู่เนี่ย มันยังฆ่าคนไทยไม่หยุด วันหนึ่งสามสี่สิบห้าสิบคนมีติดเชื้อเป็นพันๆคน เดี๋ยวผมจะอ่านข้อมูลให้คุณฟัง และคุณจะขนลุกขนชัน <laughs> คุณจะขนลุกขนชัน ผมไปได้ข้อมูลมาแล้ว และผมเช็คแล้วว่าเป็นจริง นี่ผมจะอ่านอะไรให้คุณฟัง มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือและเป็นไปได้มีนายแพทย์ด็อกเตอร์เนี่ยด็อกเตอร์นายแพทย์ศาสตราจารย์คนนี้ ซึ่งอยู่ตอนนี้เขาอยู่ประเทศอเมริกาผมไม่บอกชื่อนะผมไม่บอกชื่อเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะท่านจะเสียหาย แต่มีรูปท่าน อันนี้ผมยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริงนะครับเป็นข้อมูลจริง ผมเช็คแล้วว่าคนเนี้ย คุณหมอคนเนี้ยเป็นคุณหมอเป็นคุณหมอจริงเลย ผมอ่านให้ฟังคร่าวๆผมสรุปให้ฟังคร่าวๆว่า เรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ย โอ้โหน่ากลัวมากเขาพูดอย่างนี้ เขาบอกว่าเราหลงประเด็น เราหลงประเด็น อันนี้พูดถึงในโลกนะไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะในโลกเราหลงประเด็นว่าเราไปฉีดวัคซีน วัคซีนเนี่ยมันเป็นแค่ภูมิคุ้มกัน แต่โควิดเนี่ย มันเป็นเชื้อไวรัส ที่มันตรงเข้าไปทำลายที่ปอดของมนุษย์ มันจึงไม่มีไม่มีสิ่งใดที่จะไปหยุดยั้ง เชื้อโควิดนี้ได้โอ้โหนี่เป็นเรื่องจริงนะ อ่ะก็ง่ายๆนะ คุณฉีดวัคซีนเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ย ปลูกฝีปลูกอะไรแบบเนี้ย วันนี้คุณยังเป็นหวัดไหมล่ะ อันนี้เรื่องจริง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ โอ้โหและสิ่งที่เขาเขาบอกไว้ว่าโควิดเนี่ยมันเข้าไปจู่โจมคือมันเข้าทางช่องปาก มันเข้าทางประตูมันคือช่องปากหรือหลอดลมไม่ใช่กระแสเลือด ชิบหายแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้เนี่ยคุณจะต้องไปหยุดยั้งมัน ที่ช่องปากอย่างที่ผมเคยบอก อย่างที่ผมเคยบอกคุณต้องรักษาอนามัยในช่องปากฉีดยาเนี่ย เนี่ยฆ่าเชื้อในช่องปากตลอดเวลา อันเนี้ยมันฉีดได้เลยวันหนึ่งสามสี่รอบไม่มีปัญหาตรงเนี้ย หรือจะคุณจะฉีดก่อนนอนก็ได้ ถ้าคุณแบบไม่ไม่อยากจะไปฉีดเยอะแยะคุณฉีดเฉพาะก่อนนอนก็ได้หรือไม่ก็ตอนเช้าคุณแปรงฟันเสร็จแล้วคุณฉีดเข้าไป ฆ่าเชื้อในช่องปากเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวโควิดเนี่ย มันคือเชื้อไวรัส มันเข้าไปสะสมในช่องปากก่อน ไม่ว่ามันจะกลายพันธุ์หรือไม่กลายพันธุ์นะมันต้องไปสะสมในช่องปากบางคนเนี่ยสามสี่วันบางคนก็วันสองวันตอนนี้เชื้อมันกลายพันธุ์ละ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเร่งฉีดวัคซีนมากๆเนี่ย ทำให้มันดื้อยาคุณต้องเข้าใจนะมันเชื้อโรคไวรัสมันก็วิวัฒนาการอะไรของมันอยู่ เพราะฉะนั้น คุณรักษาอนามัยรักษา distancing ระยะห่างอะไรแบบนี้ทุกอย่างเนี่ย ทำดีหมดแล้ว แต่นี้บังเอิญว่าสมมติว่าเชื้อมันเข้าไปปากคุณก็ใช้แบบเนี้ย อันเนี้ยที่ฉีดเนี่ยผมไม่ผมไม่มีส่วนได้เสียเขานะ ยี่ห้อนี้คามิโลซานแต่มันมีหลายยี่ห้อประมาณสามยี่ห้ออยู่ในท้องตลาดคุณฉีดได้เลยมันฆ่าเชื้อไวรัสที่มันสะสมอยู่ในช่องปากโดยตรง ภูมิคุ้มกันของคนจะฆ่ามันนี่อันที่หนึ่งสอง น้ำลาย เวลากลืนมันลงไปในกระเพาะเนี่ยน้ำย่อยก็จะไปฆ่ามันอีกคุณนึกออกไหมสองละสาม ก็จะมีไอ้ตัวช่วยแบบเนี้ย ช่วยฆ่ามันอีก เพราะฉะนั้นโอกาสมันจะลอดไปลงสะสมแล้วลงไปในปอดเนี่ยค่อนข้างจะยาก นะอันนี้อันนี้เป็นหลักเบสิกง่ายๆอย่างที่ผมบอกผมถึงไม่ยอมฉีด ฉีดเรื่องอะไรแล้ววันนี้ดูสิ มันมีคุณหมอมีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านเลยบอกบอก เป็นสิ่งที่น่ากลัว ถึงแม้ว่ามันจะไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลทางการแพทย์ที่มาสนับสนุนก็ตามแต่มันเราฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออมันเป็นจริง ประตูประตูด่านแรกของมันเลยคือช่องปากเราไม่ใช่กระแสเลือด ถูกต้องใช่ไหม วันนี้คุณหมอพูดพูดพูดได้อย่างแบบ ชัดเจน แต่แน่นอนแหละ ประเทศเราเนี่ยมันซวย ซวยจริงๆคุณไปฟังเรื่องวัคซีนเนี่ยซิโนแวคเนี่ยคุณไปฟังวัคซีนเรื่องนี้กับธนาธร ผมเชื่อว่าวันนี้คุณที่ดูผมวันนี้ ร้อยละแปดเก้าสิบต้องเคยฟังเรื่องของธนาธรเดี๋ยวคุณกลับไปฟังธนาธรพูดได้อย่างชัดเจนมากแล้วเราซวยชิบหายเลยเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่มีตัวเลือกนะ ประเทศอื่นในโลกนี่มีห้าหกบริษัทให้เลือกบางบางบริษัทก็ฉีดโดสเดียวบางบางบริษัทก็ฉีดสองโดส แต่เราไม่มีสิทธิ์เลือกนะ เราต้องฉีด เราโดนหลายเด้งเลย หนึ่งคือ ตอนแรกมันจะเอามาขายเห็นไหม ปรากฏว่า ไม่ โดนโดนกระแสกดดันหนักไม่ขายละยุติบทบาทไป สองบังคับฉีดอีกเพราะอะไรเพราะเรารู้แล้วว่าวัคซีนแม่งห่วยที่สุดในโลกเลย ทั่วโลกไม่มีใครยอมรับ ไอ้ยี่ห้อเฮงซวยนี้เลย แต่มันบังคับฉีดให้เรา คนตายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นร้อยแล้ว คนตายจากการฉีด วัคซีนตัวนี้เนี่ยเป็นร้อยคน เป็นร้อยร้อยคน อย่างน้อยเนี่ยคนในใกล้ตัวผมเนี่ยผมได้ยินมาเนี่ยสามคนแล้วที่ตาย สามคนที่ตายสองคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่วันนี้ นี่คนใกล้ตัวผม ตัวเลขร้อยร้อยกว่าคนเนี่ยผมจึงไม่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นจริง และที่น่าสังเวชเวทนาอีก มันยังบอกว่ามันไม่ได้ คนที่ตายกลับ ไม่ใช่ คนที่ฉีดวัคซีน ตายเพราะโรคประจำตัว คุณคิดดูว่า มันกลบ สิ่งที่มันทำเลวทำระยำเอาไว้ คุณอย่าลืมนะ วัคซีนตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการ ค่าการจัดการต่างๆมีการซื้อประกันชีวิต ประกันสุขภาพ เมื่อแพทย์ระบุว่าไม่ได้ตายจากวัคซีน เงินสี่แสนห้าแสนบาทที่ประกันจะจ่ายเขาก็จะไม่จ่าย โอ้โหคุณคิดดูว่าเราโดนกี่เด้ง ฉีดวัคซีนที่ ทั้งโลก ไม่มีประเทศไหนยอมรับเลยและให้การรับรอง มันคือยาพิษที่ฉีดเข้าไปฆ่าคนไทยอย่างต่อเนื่อง คุณหมอคนนี้ระบุอย่างชัดเจนว่า ไม่ว่าคุณจะตายห้าต่อหนึ่งหมื่นก็ตาม มันแสดงให้เห็นว่า วัคซีนตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่วัคซีนมันคือยาพิษ ถ้ามันเป็นวัคซีนจริงมันจะต้องไม่มีใครตาย คุณหมอคนนี้พูดอย่างชัดเจนนี่คุณหมอคนนี้เอาให้ดูอีกทีแต่ตอนนี้ท่านท่านแก่แล้วนะนี่คือรูปตอนที่ท่านหนุ่มอยู่ ผมแนะให้ก็ได้เดี๋ยวคุณเข้าไปกดดูใน YouTube มีชื่อคุณหมอนี่คือคุณหมอ สุจริต นะไม่บอกนามสกุลนะคุณกดไปดูนายแพทย์นะคุณเขียนว่านายแพทย์และสุจริต เขาจะบอกอย่างชัดเจนแต่เขาพูดภาษาอังกฤษนะคุณ คุณลองลองไปแปลดู โอ้โหแบบผมผมเข้าไปตามแล้วผมขนลุกเลยว่าโอ้โหคุณหมอแบบ พูดได้อย่างแบบว่า ได้อย่างแบบเห็นภาพชัดเจนเลยอะ ว่านี่คือยาพิษเลยแล้ว และแม่งคือการฆ่าคนทางอ้อมเลย ปัจจุบันเราตายเป็นร้อยเลยกับการฉีดวัคซีนตัวนี้ ผมไม่บอกยี่ห้อนะคุณไปไปดูเอาเองแล้วกัน แล้วเราเลือกไม่ได้เหมือนอย่างที่เราเลือกนายกไม่ได้เลย <laughs> มันบังคับ <laughs> ไอ้ลุงเฮีย มันจะต้องอยู่กับเราไปอีกเป็นยี่สิบปีไอ้สัส เหมือนอย่างที่กูบังคับอะไรไม่ได้เลยกูต้องอยู่กับไอ้สวสวะโสโครกแบบนี้อีกสองร้อยห้าสิบตัวกูจะต้องอยู่กับมึงไปอีกแปดปีไอ้แม่เย็ด